สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 31 สิงหาคม 65 นะครับเป็นงวดสิ้นเดือนวันที่ 31 นะครับงวดสิ้นเดือนสิงหานะครับผม ประจำวันพุธที่ 31 นะครับ หวย ลาวลงไว้แล้วนะครับงวดวันที่ 31 นะครับหวยลาวลงไว้แล้วนะครับไปดูได้เลยนะครับแนวทางหวยลาวนะครับ ส่วนหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 30 ที่ผ่านมานะครับเข้าไป1นอยนะครับ86ออกล่าง VIP ตรงๆเลยนะครับ นอกนั้นก็เฉียดไปแต้มหนึ่ง2แต้มนะครับ เหมือน ปกตินะครับล่างออก81นะครับให้80นะครับ ให้60ให้70 80ออก60อย่างนี้นะครับผิดไปแต้มหนึ่งแบบนี้นะครับ ปกติก็ออกเฉียดไปแต้มหนึ่งนะครับล่างออก81นะครับดีนะครับที่เข้า1นอยนะครับ VIP นะครับออกล่าง86ตรงๆนะครับ วันที่30เข้าไป1นอยนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่31สิงหานะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม เป็นสูตร2ตัวตรง สูตร2ตัวตรงไปกับบนล่างนะครับซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผมเป็นนอยละ2สูตรนะครับ มาดูที่ นอย VIP นอยพิเศษนะครับพูดผิดนอยพิเศษ 5:30 นะครับนอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมี71 17 91 19เด่น7วิ่ง1นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับ40 04 35 53เด่น4วิ่ง5นอย VIP นอย VIP ก็จะมีนะครับ67 76 08 80 เด่น6วิ่ง8ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ เป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ